อันนี้เป็นขนม
อันนี้ลูกไปเที่ยวอังกฤษมา มีอะไรมาฝากบ้าง ดูสิ
ไม่มีแค่น้ำอันเนี้ย
ไม่ต้องซื้อแพงเก็บตังค์ อันนี้ชาอะไรกุหลาบ
ข้างในมันจะเป็นแบบกุหลาบเลยจริงๆ
ที่ร้านจีนก็มี
เสื้อ hardrock เขาไม่มี XL นะ มันมีแค่อย่างนี้
มี L เท่าไหร่
มีถุงแบบอุตส่าห์แบบเอามาให้
เออดี เอาขึ้นเครื่องได้เหรอ
อันนี้ไม่นั่งรถไฟคือจะเอาอะไรก็ได้
เอ้า อันนี้นั่งรถไฟเหรอ นึกว่านั่งเครื่องบิน นี่อะไร
อันนี้ครีมเป้ไม่ครีมให้หัวเข่ามันขาว
น้ำหอม โอ้ย ไร้สาระ
นั่นแหละ
แค่นี้
ไม่เดี๋ยวกลับไปอีกแค่วันเดียว
เปิดมาก็หอมนะ
Tiens, mais en fait, ils ont pas de XL là-bas, ils ont que c'est la plus grande taille.
เปิด ดิเป้
Et tout leur
อันนี้อะไรของนาง
restaurant, ils mettent que des calories. Et Benji m'a dit c'est parce que les Anglais ils prennent soin d'eux, du coup il y a des calories.